ผลงานการสักลายมือเศรษฐีนะคะ วันนี้ได้สักลายมือเศรษฐีนะคะ เสริมดวงนะคะ ได้การสักลายมือเศรษฐีเป็นการทำศัลยกรรมลายมือนะคะ เพื่อให้ ลอกเลียนแบบเส้นธรรมชาตินะคะ ได้เปิดนะคะเรื่องของตาที่3ให้กับลูกค้านะคะ พวก สัญลักษณ์ต่างๆ คือแห่งความโชคดีในการสักลายมือเศรษฐีนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆ คือเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะ เสริมเรื่องของ คนรักคนเมตตานะคะ สัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ โชคแบบต่อเนื่อง ได้ทรัพย์อะไรใหญ่ๆ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เส้นวาสนาแต่กิ่งก้านสาขา ก็เป็นการที่แบบว่าธุรกิจการค้าไม่หยุดนิ่งนะคะ ขยับขยายนะคะ เส้นหลักทรัพย์ที่ดินนะคะ เสริมเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดิน โชคลาภนะคะ จะมีเรื่องของหลักทรัพย์เพิ่มพูนทวีนะคะ สักเรื่องของ เส้นถูกหวยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ กลับไปก็จะได้ มีโชคมีลาภนะคะ เรื่องของหนุนดวงนะคะ ก็หนุนดวงให้ตลอดชีวิตนะคะ ถึงจะเส้นลายมือนะคะ จะ หลุดหายไปหรือว่าจางไปนะคะ ก็ได้สักตรงนี้ได้ปลุกเสกลายเส้นให้แล้วนะคะ ก็คือเหมือนว่าเส้นทำงานตลอดชีวิตนะคะ ตรงนี้นะคะ